สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้น Top Gainer และก็ 52 Week High ของไทยนะครับ 14 เดือน 5 2024 ปิดตลาดเนี่ยบวกไป 4 จุดนะฮะ วันนี้ก็เป็นอะไรที่นะฮะดูกราฟก็เป็นอย่างนี้ฮะ ก็บวกเล็กน้อยครับ ถือว่ายังอยู่ในช่วงของการ รอเลือกทางนะฮะ มันอยากขึ้นนะ แต่ก็มี การเทขายลงมานะฮะ กดดันลงมานะฮะ ก็ ว่ากันไป หุ้นก่อนอื่นนะ ก็ไม่ได้เชียร์นะครับ แค่ชวนท่านทำการบ้านนะฮะ กลยุทธ์ที่ผมใช้คือซื้อหุ้นที่มัน break out ครับ โดยเฉพาะ 52 week high นะฮะ คือถ้าคุณเทรด break out เนี่ย false break out เกิดขึ้นได้เสมอครับ ต้องมองในมุมความน่าจะเป็น ทฤษฎีไม่มีความแม่นนะครับ มันมีโอกาสขาดทุนได้เสมอความเสี่ยง คือความแน่นอนคือความจริงของตลาดนะฮะวันนี้ผมไปเจอที่พันทิปนะครับ มีคนตั้งกระทู้ว่าตัวเองนั้น เรียกว่าติดลบนะฮะ 50% ครับ <laughs> คือติดลบไป 4 ล้านฮะ เงินเกือบ 10 ล้านนะ 9 ล้าน โอ้โห ผมเห็นแล้ว โอ้พระเจ้า นี่ครับ นี่คือตัวอย่างของการที่เราไม่บริหารความเสี่ยงเลยนะฮะ เงินขนาด 10 ล้านเนี่ย ผมทั้งชีวิตยังหาไม่ได้นะฮะ สำหรับผมเป็นความยากลำบากมากที่ได้เงินขนาดนั้น แล้ว การเอาเงินที่ สำหรับผมนะ หามาได้ยากลำบากขนาดนั้นมา ติดดอยขนาดนั้นผมว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ สงสารเงินกันนะ แต่คนมองอยู่นะ เขาอาจจะมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านก็ได้นะฮะ เอาเงิน 10 ล้านมาเล่นหุ้นแล้วขาดทุนขนาดนั้นผมว่าเป็นอะไรที่ เขาคงไม่เสียดายหรือเปล่าเดี๋ยว ผมจี๊ดนะ ขนาดขาดทุนเพียงแค่ระดับ หลักหมื่นเนี่ยนะหมื่นเดียวผมยังจี๊ดเลยฮะ โหเป็นอะไรที่นี่ฮะนี่เป็นตัวอย่างของการไม่บริหารความเสี่ยง แล้วก็มีหลายคนที่ไปคอมเมนต์นั้นโอ้โหแต่ละคนนั้น รู้สึกว่าตัวเองเฉยๆกับการขาดทุนนะ <laughs> ขาดทุนหลักล้านนะโอ้โหนะ ดังนั้นผมแนะนำนะ ไม่ว่าคุณจะ บอกว่าฉันเป็นนักลงทุนนะฮะไม่ว่าคุณจะถือระยะยาวหรือเล่นสั้นนะฮะ การ บริหารความเสี่ยง คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าคิดว่าถือยาวแล้ว ขาดทุน 50% ได้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะฮะ ถ้าคุณ รอดาว 50% คุณต้องทำคืน 100% นะครับ ในเงินที่คุณมีอยู่นะ ซึ่งโอ้โหโคตรยากนะฮะ ดังนั้นนะฮะ exit ครับ position sizing ฮะ trading management สำคัญกว่า entry นะครับ ความแม่นยำในการเทรดไม่จำเป็นต้องมากครับ เพียงแค่ 50%ก็หรูหราแล้วครับนะฮะ ถ้าคุณ exit ดีครับ position sizing ดี trading management ดี โดยเฉพาะบริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจนะฮะ ก็คืออย่าให้ขาดทุนเกิน 10%นะฮะ ขายไปซะนะฮะ เพราะว่าโอกาสที่คุณจะทำเงินทำกำไรได้ระดับ 20% 30%นั้นเป็นไปได้ครับนะฮะ ดังนั้นจำกัด downside ก่อน อย่าให้ downside มันเกินเอื้อมนะฮะ เกินการจัดการนะครับ มันจะลำบากนะครับ Holy Grail การเทรดคือ positive expectancy แล้วก็กฎทองคำการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะฮะ มาดูหุ้น 52 week high วันนี้มีติดมา 18 ตัวครับ ก็ยังเป็นตัวเก่าๆอยู่นะ 24 CS ฮะ ตัวนี้ก็ยังยืนได้แบบฮะยืนได้เฉยๆนะฮะ AI ครับ ไปต่อครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ BA ฮะ ก็เรียกว่าไปพักตัวอยู่ข้างบนนะฮะ CPF ได้ข่าวว่าซิ่งดีอาหารนะฮะ สวยงามนะฮะ ตระกูล DR ฮ่องกงครับ ยังคงร้อนแรงครับ ปิดสวยนะฮะ ปิดโอเคนะฮะ HK 13ครับ ปิดโอสวยนะฮะ ปิดโอเค HK CE 01ครับ โอเคฮะ HK Tech 13ครับ ใช้ได้นะฮะ LRH ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะใช่ไหม Laguna Resort Hotel ครับ สภาพคล่องต่ำครับ แต่ก็วิ่งไปได้นะ ผมก็ไม่ได้เข้าผมกลัว ผมกลัวจริง กลัวความเสี่ยงครับ ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูมีการเทขายลงมาไม่กี่ช่องนี่ก็เละนะฮะ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะ ผมเป็นคนที่ระแวงความเสี่ยงมาครับNSL ครับ ไปต่อครับสวยฮะแซปเป้ครับ ไม่งามนะฮะ โอ้โหฮะ ดันขึ้นไปทำ new high แล้วโดนรูดลงมา volume สูงฮะ ผมมีนะ ผมออกไปก่อนฮะ เพราะว่าไม่แน่ใจครับนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มันทะลุได้พอดีครับ แล้วก็โดนเทลงมานะ เอาเป็นว่าถ้ามันเคลียร์ระดับนะ เคลียร์ระดับ ขึ้นมาเคลียร์ระดับ 99.5 ได้ ค่อยว่ากันอีกรอบแล้วกันฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงครับนะ SAV ก็ยังคงยืนดีฮะ SCP โอเคฮะ พอยืนเปิดต่ำแล้วดันไปปิด โอเคฮะ SKN ตัวนี้ตัวใหม่นะ ผมเรียกชื่อผิดไว้จริงๆมันชื่อว่า S กิจ S ส กิจชัย Enterprise นะฮะ ก็ไปได้ดีนะฮะ สวยงามครับ ผมเข้าตอนไม่ข้ามไม่ได้ฮะ ก็ดูมันเนี้ยมัน ทะลุได้นะ นะครับข้ามมาเนี่ย ก็เล็กน้อยครับ เพราะว่าสภาพคล่องมันไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าเอ้ย ก็น่าสนใจนะ ก็น่าสนใจก็แย่ไปดูเป็น Pilot Buy ขำๆนะฮะ สเต็กครับ สเต็ก19โอ้ย สวยฮะ เปิดกลับแล้วไปต่อครับนะSTP ครับ STP ก็เปิด gap ไปโดนเทลงมานะฮะ WPH นะฮะ โอ้โห งดงามมากครับ เปิด ไปต่อครับ สวยงามจริงเลยนะฮะ ไม่เคยผิดหวังเลยนะฮะ เซลมี่80 นะฮะเซลมี่80 ก็ขึ้นไปแล้วครับ แต่ก็มีการรูดลงมาเล็กน้อยแต่ทำ new high ครับ ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูหุ้นที่เป็น top gainer แล้วกันเนาะ เป็นยังไงบ้างนะฮะ หุ้นเข้าใหม่มีบางตัวน่าสนใจนะ เดี๋ยวไปดูนิดนึง KCG ครับ KCG นะครับ ก็พุ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็โดนรูดลงมานะฮะ PQS เป็นไง PQS ก็ดันขึ้นไปนะฮะ ไปต่อนะฮะ เดี๋ยวดู Top Gainer หน่อยนะ ตัวนำคือ SKN ครับสกิจชัยใช่นะสกิจชัย KGen ฮะ KGen โอ้ Stover ครับ Sky Tower DT Sense ดีจากก้นเนาะ K Kingsman ดีจากก้น TSI Fancy Fancy เสร็จสลึงเนาะดีจากก้น โอเค ไม่มีอะไรนะ B PRI ชื่อนี้ไม่คุ้นเว้ย Primo Service Solution นะ ตัวใหม่หรอวะ โอ้โห โอ้เคยดันขึ้นไปเนาะพรวดนะฮะ จากประมาณ17 ไปที่ 43 ไม่ลงมา โอ้โห Grand นะฮะ Grand Asset Hotel RCL ครับ ตัวนี้ไม่ยังไม่หยุดนะฮะโอ้โหดีดจากก้นขึ้นมาแล้วโอ้โหพุ่งฮะ demand เข้าอย่างรุนแรงฮะ ผมไม่มีครับ ไม่ใช่หน้าเทรดผม <laughs> เขาไม่ได้เข้านะฮะ ก็เสียดายกันเนาะการพุ่งอย่าง ส่งพลังมากนะฮะ ไอร่านะฮะ KCG ครับกี่ว่าเลยเนาะ KCG CPF ก็เช่นกันนะฮะ CPF ก็เพิ่งทำ52 week high นะฮะตอนนี้เนาะ ทะลุได้แต่ก็ยืนไม่อยู่นะฮะ ใช่ไหม52 week high ป่าวะ ใช่แหละใช่ใช่นะDTCI Meta JTS ครับตัวนี้ เปิดแกปแล้วก็รูดลงมาครับแต่ก็ยังปิดสูงอยู่ดีครับนะฮะ น่าจะเป็น อานิสงส์จาก Bitcoin นะเรียกอะไรเขาฮาฟอะไรสักอย่างนะ CPL เปิดแกปแล้วก็งั้นๆแต่ก็น่าจะดูวอลุ่มนะเนี่ย1 2 3 4ฮะนะฮะตัวนี้ ก็ต้องรอแล้วเนี่ยฮะ 1.78 นะประมาณนี้เนาะ Inset เปิดแกปมาแล้วก็ดีนะเป็น flag ฮะตอนนี้เป็น flag นะ ถ้าขึ้นต่อเนี่ย 2.36 ได้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่า ยังไม่ใช่ครับ2 week high ก็ข้ามไปยังไม่เป็นเทรนด์นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหุ้นที่ผมสแกนแล้วเป็นเทรนด์สวยๆให้คุณดูแล้วกันนะต่อจากนี้ไปนะ SPG ครับ SPG แต่สยามแพนกรุ๊ปรองเท้าเหรอ Blaze BLA เป็นไง BLA มีการเปิดกลับขึ้นมานะครับแล้วก็เนี่ยเอ๊ะตัวนี้น่าสนใจนะ เหมือนมางบปะวะงบดีปะ เป็นเหมือน flag นะ เรียกว่าเป็น high type flag เหมือน CPF อะเมื่อกี้คุณดูปะ CPF ครับนี่เป็น flag นะ high type flag ครับ มันพุ่งขึ้นพักตัวแล้วก็ไปต่อครับนี่เป็นลักษณะของ high type flag นะครับ BLA อาจจะคล้ายกันฮะอาจจะคล้ายกันก็ต้องรอดูนะตรงนี้ แต่ทฤษฎีมันไม่มีอะไรแม่นนะคือ เราเพียงแค่คาดเดาว่า มันก็มีถ้ามันมีโอกาสทำได้ถ้ามันทะลุได้ก็ เราก็เดิมพันกับมันครับแต่ถ้ามันไม่มา ก็เราอย่าไปประมาณว่าไปซื้อดักครับ อย่าดัก รอให้มันแบบมาก่อน มันทะลุได้ก่อนค่อยว่ากันในแบบนี้ผมว่าจะชัวร์กว่านะฮะ ต่อมาเป็นอะไรดี Blaze อะ Blaze ทำไปยัง Blaze ไม่มีอะไรเนาะ NSL ครับ สวยครับ NSL Food เนี่ย TFG ครับนี่ก็เป็นเกี่ยวกับอาหารเช่นกันก็ทะลุขึ้นไปได้ครับนะ ผมซื้อในโซนนี้ฮะซื้อในโซนนี้ฮะ พอดีมันข้ามนี้ได้เนาะเนี่ยตรงนี้เนาะโซนนี้ เซลิก ดูสิต เปิด gap นะฮะเปิด gap ก็มีการขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็เปิด gap นะ PRTR โห TGE อะไรที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คงเข้าใจนะว่ามันก็ <laughs> อเนจอนาถเหลือเกินนะประมาณนั้นนะ แล้วก็สุดท้ายก็ WPH ครับหุ้นสุดน่ารักนะฮะโอ้โหนะฮะสุดยอดเนี่ย แข็งแกร่งมากเลยนะฮะ นี่ครับ เป็นหุ้นที่ Top Gainer เนาะ ดู most active value ไหมเดี๋ยวดูก่อนหน้านะ EA เหรอ EA โอ้ IVL PTTEP HANA นี่จากก้นนั่นเลยฮะ OSP OSP เนี่ยมันก็มีความน่าสนใจอยู่นะฮะคือมัน ระดับนี้ครับเป็นเหมือนกับ คล้ายกับ High Type Flag เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้นะ ไม่แน่นะอาจจะพุ่งต่อก็ได้นะเพราะมันเป็น flag ที่สวยนะฮะ โคโคโค่เป็นไง ก็ยังอยู่ในโซน distribution ข้างบนนะฮะ สร้างฐานไหม Home Pro ครับ ผมได้ทำ list อันนี้ไว้นะเดี๋ยวให้คนดูด้วยละกันผมทำเป็น ผมสแกนไว้เป็นเหมือนกับ เดี๋ยวนะเป็นโมเมนตัมนะครับนะฮะ อยู่ไหนนะเดี๋ยวนะ ผมสแกนผ่านนะ RSI นะครับ RSI ที่เป็นกราฟมันฮะ 65 ขึ้นไปนะ พวกนี้จะเป็นหุ้นที่ มีโมเมนตัมสูงนะฮะ เดี๋ยวชวนท่านดูแล้วกันนะ คลิปนี้ BA ครับ BA นี่ครับ ก็ไปต่ออย่างที่บอกไปนะ มันก็เนี้ย พวกนี้เราสามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งในการดูหุ้นที่ ก่อนที่มันจะทำ52 week high ได้นะ บางทีมันสร้างฐานก่อนที่มันจะทะลุทำ new high ก็ได้นะฮะ ERWPF ครับ นะก็ ทำสวยฮะ GLD ครับ สร้างฐานฮะ สวยดีนะฮะ ICC นี่ครับ ภาพข้องต่ำ อิชิ นี่ครับ เตรียมตัวใกล้ๆครับเนี่ยใกล้ๆทำ คามาด คามาดก็ใกล้นะฮะ จริงมัน ทำเป็นฐานนะ double bottom นะแต่มันหลวมเหลือเกินฮะ หลวมเหลือเกินนะแต่ก็โอเคนะโอเคพอไหวนะฮะ มาลี นี่ฮะ52 week high ไปเนาะ แมนรินครับแมนริน แมนดารินทับข้องต่ำ M Store พับข้องต่ำ NDX 01ครับ นี่ครับรอเลยครับรอจออยู่นี่เห็นไหมครับ NSL พินอันนี้ก็รอจอเช่นกันฐานสวยด้วยนะตัวนี้นะฮะ เซปเป้อันนี้ไปแล้วเนาะเซปเป้ ซอส ทับห้องต่ำนะ SCP อันนี้ก็รอครับนะรอจอเลย SISB ครับ อันนี้ก็สร้างฐานรอเช่นกันฮะ SNJ สภาพคล่องต่ำเนาะ TGE ก็ ไม่รู้ฐาน ต่ำเหลือเกินครับ ลงแรงเนาะ ไตเติ้ล นี่ก็สร้างฐาน ที่น่าสนใจเช่นกันนะครับขึ้นมาแล้วก็เนี่ย TMW นี่เห็นไหมครับว่า รอครับรอจ่อเนี่ยครับ TPS อันนี้ยังไงวะ พังละ <laughs> ทุเรศแล้ว TRT ครับเนี่ยฮะก็รอเช่นกัน WHA นี่ฮะรอเช่นกันนะเนี่ยฐานก็สวยเช่นกันนะ WHA เนี่ยนี่ครับระดับนี้ WPH ว่าอะไรเนาะ Xiaomi XO ครับ นี่ครับก็ถือว่า ผมใช้สแกนแค่นี้นะ เป็นแค่ RSI 14 ครับ แล้วก็โดยที่เป็นกราฟมันนะ 65 ขึ้นไปครับ ก็จะเห็นว่าตัวที่มีความแข็งแรงสูงนั้น ผมจะเรียกว่าเป็น High Momentum นะครับ เป็นขาขึ้น มาก่อนนะครับนะ การเป็นขึ้นมาก่อนแล้วมันรอมันสร้างฐานรอวิ่งขึ้นผมว่าน่าสนใจนะ เพราะว่ามัน โมเมนตัมมันมีมาจอนะครับ นี่เป็นหลักการเทรดแบบโมเมนตัมนะครับ นี่นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ